ทุกคนเลิศมาก แกงร้านนี้นะจ๊ะ ครัวเมืองตรังจ้ะราคาเท่าเดิม ไม่ขึ้นนะฮะทุกคนปรับลดแบบไม่ขึ้นราคา นะฮะทุกคนเมมมันเต็มอ่ะทุกคนทำยังไงดีสั้น ๆ แล้วกันเนาะทุกคนจ๋า นะฮะเมื่อกี้มันตัดไปอุณหภูมิสูงอีกเนี่ยคนลูกค้ามาตลอดเลยอ่ะทุกคน นะฮะกำลังบรรยายอยู่มันก็ตัดไปมันบอกอุณหภูมิสูงนะฮะ เนี่ยดูสิ ดูสุดยอดมากเลย นะฮะครัวเมืองตรัง เราจะลงคลิปสั้น ๆ นะทุกคนนะไม่ว่ากันนะทุกคนจ๋า เนี่ยฮะ นะฮะครัวเมืองตรังจ้ะทุกคนอยู่ตรงกาญจนาภิเษกซอย7นะฮะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยเนี่ยยังไม่ได้ทานไม่ได้ชิมเลย แต่รู้ว่าอร่อยเดี๋ยวไปกินไหมอ่ะเพราะมันมีเวลาแค่1 นาทีเองอ่ะทุกคนมัวแต่ถ่ายเนี่ยทุกคนจ๋า สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ นี่คือบรรยากาศทุกคนจ๋า นะฮะ น้ำเนิมมีพร้อมข้างในจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยก็ยังดีนะทุกคน อ๋อดูสิทุกคนจ๋าโอ้ย มาแล้ว เนาะแกงเหลืองก่อนทุกคน ก่อนที่มันจะตัดจ้ะทุกคนจ๋า อร่อยสะใจเลยจ้ะ อร่อยอร่อยอร่อย ทุกคนอ่ะป้อน นี่ลูกเหลียง ลูกเหลียงนี่เป็นราชินีเลยนะสตอเป็นราชาจ้ะ อร่อยมากทุกคน ไปโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ เมมเต็มอ่ะทุกคน สะใจ